เยอะเยอะเยอะของเยอะมาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยจัมโบ้ โอ้
โลห้าร้อยครับผมนึ่งให้ฟรีเลยนะตัวเมียไข่ก็มีนะพี่ไข่ทุกตัวเลยครับ
โลห้าร้อย โลห้าร้อยโอ้ตัวใหญ่มาก
เนื้อแน่นเลยนะนึ่งให้ฟรีเลย
อืมโอ้กุ้งตัวใหญ่จัง กุ้ง ตัวใหญ่มาก
เออคือเขาบอกว่าหนูติดคนหนู เออ เหมือนหัว พี่จาสองหกสองโลห้าร้อยสองยี่ก็มีค่ะหัวไข่
ไซส์ใหญ่มาก กุ้งหัวไข่หมดเลยนะ
ไข่ตัวใหญ่ค่ะย่างฟรีนึ่งฟรีค่ะพี่
ตัวใหญ่นะ
ฟรีนึ่งฟรีค่ะสองยี่สองหกไปสองโลห้าร้อยเลย
โล อืมสองร้อยหกสิบบาท
ไข่เลยค่ะพี่เนี่ยค่ะ
ไซส์ใหญ่มากนะ
สักตัวไหมคะย่างฟรีนึ่งฟรีเลย
อ่าย่างฟรีนึ่งฟรีด้วย
ใช่ตัวใหญ่เลยค่ะพี่แน่น
สวัสดีผู้ติดตามผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานปลาอ่างศิลานะครับ รถวิ่งเข้าได้นะเมื่อก่อนวิ่งเข้าไม่ได้ แล้วตอนนี้เขาให้ รถเข้าได้แล้ว เราจะพาเพื่อนๆไป ชมบรรยากาศของตลาด ปลานะครับ ที่สะพานปลาอ่างศิลานะโหวันนี้คนข้าง จะเยอะนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย อืมเป็นตลาดนะครับที่ ที่อยู่อ่าก็เลยกลางทะเลก็ว่าได้นะ นี่ร้านนี้นะครับหมึกช็อต โอ้แซลมอนเนี่ย โอ้ ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะกล่องละร้อยห้าสิบบาท โอ้ปูม้านะครับ แมงกะพรุน นี้เป็นอาหารแห้งนะครับ วันนี้คนเยอะนะ คนเยอะมากเลยนะครับโอ้ปู โอ้มีหลายอย่างนะเนี่ย สองร้อยแซลมอน
หยิบกินของร้านคนอื่นเขาได้อย่างนี้เลยนะ
ได้อาหารเยอะนะ เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะก็เลยโอ้โหแมงดานะครับนี่ หอยหวานนะครับแมงกะพรุนก็มีนะเพื่อนๆเนี่ย โอ้ร้อยห้าสิบบาทโอ้โหหอยหวานนะครับ หอยแครงก็เยอะไซส์ขนาดนี้ โลละร้อยร้อยหกสิบนะครับโอ้แมงแมลงหอยแมงภู่นะ หอยหวานนะครับร้อยห้าสิบบาทหอยแมงภู่ก็
แมลงภู่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก โลละสี่สิบบาท สามโลร้อย ตัวใหญ่มากเลยนะ ปลากระพงนะครับทอดมันปลาอยู่ที่ถุงละห้าสิบบาทเอง หอยเชลล์นะ ปูทะเลนะ
น่ากินนะหอยเชลล์ไปย่าง
อืม ได้ได้ได้
ตัวใหญ่มาก
แต่ของเยอะมากนะวันนี้นะ ครั้งก่อนที่เรามาเนี่ยของไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่า อ่าก็มีอาหารให้เลือกอยู่ดูปลาหมึกนะ ปลาหมึกนะครับโอ้โหหอมนะโลละสามร้อย มีกุ้งทะเลนะครับ อืม หอยหวานนะ เนี่ยเยอะอาหารเยอะสองฝั่งเลยนะเมื่อก่อนไม่ได้เยอะขนาดนี้ โอ้โหดึงฟรีเลยครับร้านนี้นะ โลสี่ร้อยห้าสิบบาท ปลาปูม้า
นี่ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะ
อันไหนตัวผู้ตัวเมียจำได้ไหม ตัวผู้จะสีฟ้าป่ะที่ ที่เราไปตลาดตลาดเขาบอก
ตัวผู้มันจะสวยกว่าตัวเมีย
โอ้ดูคนนะครับมีคนเยอะมากโอ้หอยหอยนางรม ชุดละแปดสิบบาทนะ
จ้าแปดสิบบาทจ้ะพี่
โลร้อย
โอ้โห้
โอ
เยอะจัง
แล้วเขาขายเป็นนี่ไหมถุงเต็มโล
เต็มโลสองห้าเลยค่ะ
สองห้านะที่สองร้อย
เดี๋ยวเทน้ำมาให้ฟรีเครื่องให้นะคะ
มีสี่เครื่อง
ตายเลยเนี่ย ยำเนาะ
โลสองร้อยห้าสิบบาท หมาแก่นะครับ
ดูก่อนได้นะคะ
นะกุ้งแห้งก็มีนะ นี่ปลาอินทรีเนี่ยทอดมันเนี่ย เยอะเยอะเยอะของเยอะมาก ปลาหมึกหมึกหอมไม่เค็มนะครับโลสามร้อยบาท ไม่ไซส์สวยจัง สวยมากเลยนะครับ อ๋อกุ้ง หนึ่งย่างฟรีนะครับโอ้โลสองร้อยสี่สิบบาท อืมมีอาหารแห้งเลยนะ อาหารแห้ง โอ้ปลาอินทรีนะ ปลาอินทรีแห้ง นี่หอยดอง
รับอะไรไหมคะพี่ เข้ามาดูก่อนได้ค่ะ
หอยแครงดอง แบบดองก็มี
หอยดองปูลองไหมจ๊ะพี่ ใหม่ๆเลยนะจ๊ะ ลองชิมได้นะคะ
อืม นี่ดูปูดิ สดๆเลยนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยจัมโบ้ โอ้
โลห้าร้อยครับผมนึ่งให้ฟรีเลยนะตัวเมียไข่ก็มีนะพี่ไข่ทุกตัวนะครับ
โลห้าร้อย โลห้าร้อยโอ้ตัวใหญ่มาก
เนื้อแน่นเลยนะนึ่งให้ฟรีเลย
อืม
สี่แปดก็มีเนี่ย ไซส์นี่ห้าตัวโลไซส์นี้สี่ตัวโลกว่าครับ นึ่งให้ฟรีเลยตัวที่สวยเป็นเป็นครับผม
ตัวใหญ่มากเลย
นึ่งให้ฟรีเลยนะ
อ่าเดินดูนะครับ
หอยแมงภู่ไหมคะ
นี่ฟรีเครื่องหนึ่งร้อย อ่า โอ้ดูปลากระพงเลยสดๆเลยนะ อืมบริการทอดด้วยนะนึ่งทอด ให้เลยอ่ะ โอ้ดูปลาทูตัวไซส์ใหญ่มาก ใหญ่มากปลาทูอ่ะ โลร้อยห้าสิบบาทต้มยำนะครับ กุ้ง ที่นี่มีนะครับแบบ บริการย่างฟรีนะ การนึ่งย่างฟรีนะ
ฝั่งเนี้ยย่างฟรีแต่ฝั่งนู้นอ่ะ
อืม มันจะเสีย
ฝั่งนู้นต้องไปเสียค่าย่าง
เสียค่าย่างเลยด้วยแบบ ปลาหมึกสดมากนะครับแล้วก็ดูไซส์ อืมเห็นหอยแครงน่ากินมากเลยลูก <laughs> ตัวใหญ่มาก
อันนั้นอ่ะ
เนี่ยตัวตัวเอ่อโลละสองร้อยตัวใหญ่มากเลย ข้าวหลามนะครับเพื่อนๆนะมีข้าวหลามขายนะ มีปูมีอะไร ปูเยอะมากนะครับวันนี้ อู้หอยแครง แครง โอ้โลสองร้อยตัวใหญ่มาก แกงร้อนนะครับ ดูหอย หอยแครงไซส์ใหญ่มากเลย สองร้อยยี่สิบบาท อ๋อในสวยมากเลยอ๋อมีแบบทะลุไปด้วยนะ แมงขุ่นน้ำโอ้โหปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่างนะ แต่บนมายี่สิบห้าบาทเลยครับนี่ ตรงนี้เป็นหอย นางรมนะครับแล้วก็มีโอ้มีไข่แมงดาด้วยนะครับนี่ ใหญ่ใหญ่มากเลยนะปลาหมึกใหญ่มากเลยปลาหมึก ไม่กั้งครับ หนึ่งร้อยบาทกั้ง เนี่ย เป็นปูนะครับปู ปูม้านะ ที่นี่ดีนะก็มีแบบบริการนึ่ง
ปลาหมึกแดดเดียว
อ่านึ่งนึ่งย่างได้เลยนี่ปลาหมึกแดดเดียวนะครับ ปูม้าไข่ดองนะสามร้อยสามสิบบาท หอยจอลูกใหญ่มากเลย อ่ากุ้งนะครับกุ้งนี่เนี่ยทอดมันปลาอินทรีนะครับ อันนี้เป็นแซลมอนแบบมีดองนะเป็นแบบ แบบดองก็มีนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยเยอะมากนะแล้วก็มีร้านที่เขา ตำน้ำจิ้มให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ให้เลือกน้ำจิ้ม
อืมจะซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะครับ
ต้องทำเสียเวลา
โอ้กุ้งไข่นะ กุ้งหัวไข่นะครับ อ่าปลากระพงตัวร้อยสี่สิบบาท กระพงต้องทอดราดน้ำปลานะ ปลากระพง โอ้ร้อยหกสิบบาทร้อยสี่สิบบาทร้อยหกสิบบาทนะครับเพื่อนๆนะ หอยนะครับหอย หอย นางรมมาเครื่องสองร้อยห้าสิบบาท เป็นอาหารแห้งก็มีนะครับที่นี่นะ โอ้ผักกุเลาผักกุเลาปลาทรายแดง ปลาจวด กองละแปดสิบบาท กองละแปดสิบบาท
เยอะมาก
ใช่เยอะมาก แปดสิบบาท กลุ่มแบบนี้ปลาอินทรีนะครับเนี่ย ปลาอินทรีนะ ไม่มีถุงเป็นถุงก็มีนะสองร้อยบาทปลาอินทรี โหเนี่ยพ่อค้า โอ้ซอยหน้าร้านเลยนะ น่ากินมากเลยนะ <laughs> นี่ดองดองน้ำมันก็มี หมึกไข่แดดเดียวนะครับ อันนี้เป็นร้านขนมนะมีว่าแกงนะครับมีข้าวหลาม นะครับขนมจากก็มีนะครับนี่ หม้อแกงสามพันร้อยนะ หม้อแกง แจกนะแกงร้อนนะอัญชลี โอ้แมงกะพรุนนะครับ อืม ปลาแห้งนะ ปลาแดดเดียวอะ เนี่ยเป็นกุ้งนะครับจัมโบ้สามร้อยบาท เนี่ยที่นี่ดีนะครับเพื่อนๆที่ตลาดสะพานปลานะครับอ่างศิลาเนี่ย นะครับก็จะมีแบบบริการปิ้งย่างให้เราได้เลยนะครับแล้วก็ มีร้านแบบน้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรพวกนี้ เป็นปูม้านะ โอ้โหสดๆเลย นะเนี่ยโอ้โห
ตัวผู้
สีฟ้านี่ตัวผู้นะ
อืมเนี่ยตัวที่เขาหยิบอะ
อ๋อแล้วตัวใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อน
ตัวสีแบบนี้ตัวเมียเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเมีย
ดูปลาเอ้ยดูปูนะปูยังสดๆอยู่เลย
แบบเนี้ยตัวเมีย
อืมดีมากเลยนะ
ตัวเนี่ยมีแต่ตัวผู้แบบนั้น
โอ้ ตัวใหญ่มาก อ่ะก็มีบริการนึ่งด้วยนะที่นี่ ดูตามร้านนะครับโอ้กุ้งตัวใหญ่จัง กุ้ง ตัวใหญ่มาก
คือเขาบอกว่าหนูติด เหมือนหัว พี่
ไซส์ใหญ่มาก
สองหกสองโลห้าร้อยสองยี่ก็มีค่ะหัวไข่
กุ้งหัวไข่หมดเลยนะ
ขายย่างฟรีหนึ่งฟรีค่ะพี่
ใหญ่ โล
สองยี่สองหกไปสองห้าร้อยเลย
สองร้อยหกสิบบาท
หัวไข่เลยค่ะพี่ เนี่ยค่ะ
ไซส์ใหญ่มากนะ
สักตัวไหมคะย่างฟรีนึ่งฟรีเลยค่ะ
ย่างฟรีนึ่งฟรีด้วย
ใช่ตัวใหญ่ไหมคะพี่
ปลาหมึกนะครับ ไซส์ใหญ่มากร้านเมื่อกี้นะครับก็ราคาดี ถ้าอยู่ใกล้ๆขับรถมาไปเดียวจากกรุงเทพนะเราก็มาหาซื้ออาหารทะเลกินได้สบายชลบุรีนะโอ้โหปลาหมึกย่าง หมึกย่าง นี่แมงกะพรุนพ่นไฟ แมงกะพรุนแมงกะพรุนพ่นไฟ
ไม่ใช่ปลากระพรุน เนี่ยหอยหอยเนี่ยตัวใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่มากนะ อ่ะเพื่อนๆก็บรรยากาศของ ตลาดสะพานปลาอ่างศิลานะโหนี่เป็นปูแกะ ปูม้าแกะนะ กล่องสามร้อย สามร้อยยี่สิบบาท
ที่ขวดตักด้วยนะกินหอย
อ่ะโอเคครับก็ บรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆก็ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีก็ มาลองซื้ออาหารทะเลนะครับก็มารับประทานกันนะครับที่นี่ มีที่จอดรถตรงหลังนะ ชั่วโมงยี่สิบบาท นะครับ คนเยอะนะแล้วก็ยังมีที่นั่งไหมซื้ออาหารทะเลแล้วก็มานั่ง กินมานั่งเล่นชมบรรยากาศกันได้นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตลาดอ่าสะพานปลาอ่างศิลา โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้หวีกับเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย